สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวผู้ไทย ไทยนคร นครพนมค่ะ หลังจากไปออกกำลังกายมาเนาะ ล้างหน้าล้างตาเฮ็ดกับข้าวแล้ว แล้วกัน มา อย่าเว้าหลาย มื้อนี้ผักก็มีเหมือนเดิมนะคะ เนาะ ผักก็มีคือเก่า มะเผ็ดก็มีคือเก่า แล้วแต่จะกินอันเหลือ หิว นี่ใส่มะพริกผงใส่แล้ว นี่ แซ่บบ่ ซิมก่อน โอ้ย แซ่บคือเก่า วันนี้มีเต้าหู้ดำ เต้าหู้ไส้ เต้าหู้ไส้เด้อพี่น้อง เต้าหู้ไส้เป็นแบบนี้เนาะ เต้าหู้ไส้เนาะ เส้นบะหมี่ แล้วก็นี่คือหัวไชเท้าเนาะ หัวไชเท้า ผักก็คือเก่า อันนี้คือเต้าหู้ดำเนาะ เต้าหู้ดำ เหลือก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือก้อนหนึ่งเต้าหู้ดำ ซิกเนเจอร์ของเราคือเต้าหู้ไส้เนาะ มา ลองกินเบิ่งก่อนเส้นหนึ่ง แซ่บบ่ ดีดเข้าตาเสียแล้วเนาะ เส้นบะหมี่เนาะ ดีดเข้าตาค่อยบ่ ยาวคัก แซ่บคักมื้อนี้พี่น้อง เต้าหู้ไส้เนาะ หัวไชเท้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ควันถ้วยๆ ซื้อมาสามเส้นเด้อพี่น้อง มันก็สิดีดเฮาตาค่อยละ เด้อ หอม แซ่บแซ่บ แซ่บคัก แซ่บสำหรับคนมักกินนั่นเต้าหู้เนาะ มันเหมือนไข่ตุ๋นนี่แหละพี่น้อง มันคือไข่ตุ๋นเนาะ แต่เขาเอาถั่วเหลืองทำนะ ทำมาจากถั่วเหลืองจ้ะ แซ่บ ทำมาจากถั่วเหลืองนะ ฮ้อน ฮ้อนจนข้อยหน้าแดง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนกับเผ็ดเนาะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปกินก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง โอ้ย ข้อยหน้าแดงหมด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หน้าแดงหมดพี่น้อง เผ็ด